ครับต่อไปจะเป็นวิธี การขึ้นซี่ลวดนะฮะขึ้นการร้อยซี่ลวด มันมีวิธีง่ายๆนะครับที่ว่าจำไว้มันจะมี สั้นกับยาวมี104กับ106มันจะแล้วแต่ล้อแล้วแต่รุ่นนะครับ แล้ว วิธีง่ายๆก็คือนี่ฮะ ซี่ลวด มันจะมีเขาในห่อเขาจะมีใส่ กับหัวมาแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะมี2ลักษณะ ก็คือ1เป็นแบบคองอ ประมาณ90องศา แบบงอและจะยาว และอีกฝั่งนึงจะเป็นแบบ เหมือนจะงอน้อยกว่า แล้วก็จะสั้นกว่านะครับดู ตัวนี้จะเป็น ตัวที่ร้อยอยู่ข้างนอกคือร้อยจากข้างนอกลงไป แล้วก็อีกตัวนี้จะเป็นตัวร้อยข้างใน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้สมมติว่าเป็น ดุมล้อ ตัวงอน้อย ตัวงอน้อยจะเสียบจากข้างนอกอย่างนี้นะครับ เสียบข้างนอกแบบนี้ลงไป ส่วนตัวงอยาว จะเสียบจากข้างใน แบบนี้ลงไปนะฮะแล้วสังเกตง่ายๆว่ารูบนกับรูล่างมันจะเยื้องกัน นะฮะอันนี้เป็นข้อที่จำไว้ง่ายๆ <coughs> โอเค อันดับแรกนะครับสมมุติว่าเราแกะ ออกมาจากกล่อง เราต้องแบ่งก่อนครับ แบ่งส่วน แบ่งมันจะอย่างละครึ่งนะฮะ แบ่งให้มัน คือเป็นชุดของใครของมัน นี่นะฮะ ตัวคอสั้นก็คือตัว งอประมาณ45ไม่ถึง45แต่ว่ามันจะงอน้อยกว่าตัวนี้คือแยกเป็น1ชุดไอ้2ชุด แล้วเราก็แยกไว้ ต่อไปนะครับถ้าเป็นล้อเก่าเราสังเกตง่ายๆนะฮะ ล้อเก่า มันจะมีรอยถ้ารอยพาดออกมาอย่างนี้หมายถึงว่ามันร้อยมาจากข้างใน แล้วก็อีกตัวนึงจะไม่มีรูไม่มีรอย ก็คือจะร้อยจากข้างนอก ลงไป นะฮะ อันนี้ข้อสังเกตง่ายๆ เดี๋ยวผมจะร้อยให้ดูครับ เราร้อยจากตัว คอสั้นก่อน ตัวคอสั้นก่อนนะครับ ร้อยไปร้อยตรงที่มันไม่มีรอยเส้นซี่ลวดพาดนะ ร้อยไปเลย แล้วเราก็ร้อยเว้นช่องไปนะครับ เว้นช่องไว้เว้นช่องไว้หนึ่งช่อง นี่ฮะ อันนี้ร้อยเว้นช่องไปละ ต่อไปก็ตัวคอ90ตัวนี้ก็ถ้าเกิดอันนั้นเราก็สังเกตง่ายๆครับรูเนี่ยมันจะเยื้องกับ รูล่างจะเยื้องกับรูบนนิดนึง แล้วก็หรือไม่เราก็ดูรอยเก่าที่มันมีรอยซี่ลวดพาด ข้างนอกก็ร้อยไป มันจะอยู่คล้ายๆเป็นคู่กันนะครับ เราเว้นช่องเว้นช่องเหมือนกัน เว้นไว้หนึ่งช่องเหมือนกันนะฮะเว้นไว้หนึ่งรู นี่ฮะโอเคเสร็จแล้ว เมื่อครบแล้วเราก็ กลับอีกด้านหนึ่ง พลิกด้านหนึ่งขึ้นนะ อย่างนี้นะครับ คราวนี้เราจะร้อยนอกร้อยในก่อนก็ได้ แต่ผมจะร้อยในก่อน ก็คือใส่ช่องที่เหลือ ถ้ารอบแรกไม่พลาดรอบสองก็ ไม่มีปัญหาครับ ชุดแรก ได้ชุดสองก็จะได้ นะฮะ ที่เหลือใส่รูที่เหลือครับ คือมันจะ ยากก็ตรงที่เราขึ้นครั้งแรก ขึ้นรอบแรก แต่ถ้าเกิดรอบแรกเราทำเรียบร้อยแล้วก็ ไม่มีปัญหาครับเราก็ร้อยแค่รูที่เหลือที่มันเหลือให้เราสอด นี่ฮะแค่นี้ เสร็จแล้ว วิธีการจัดซี่ลวดนะครับ พอเราร้อยได้แล้วปุ๊บ จัดซี่ลวดเราจะดูอันล่างนะครับ อันบนขัดกันเป็นรอยนี้ช่างมัน เราจะหมุนซี่ลวดไปทางนี้นะครับ คือ ให้ซี่ลวดทั้งหมด หมุนทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยให้มันเอียงทวนเข็มนาฬิกาไปอย่างนี้ หรือเอียงไปทางซ้ายนะครับ แล้วก็วิธีการเริ่มนะครับ เราจะเริ่มจาก อันนี้คือ รูจุบลม คือจุบลมยางในมันจะออก เราจะเริ่มจาก ฝั่งขวามือของรูจุบลมนะครับ แล้วก็รูเนี่ยมันจะเอียงสลับกัน เราจะร้อยเฉพาะฝั่งทางเนี้ย ฝั่งข้างบน ฝั่งข้างบน เราก็จะร้อยฝั่ง แนวซี่ลวดที่มันอยู่ข้างบนนะครับ อย่างเดียวไม่ร้อยข้างล่าง เดี๋ยวจะเริ่มดูนะครับ นี่คือ104นะครับ สังเกตวิธี104ก็คือ นับจากตัวเริ่มนะครับ 1 2 3 4 มันก็จะไขว้กันอย่างนี้นะฮะ นี่คือ104ก็คือ 1 2 3 4 จับคู่กันนะครับ แล้วก็ 1 2 3 4 ก็มันจะพอดีอะครับ นะฮะมันก็จะเป็นคู่กัน แล้วก็จะนับจากตัวนี้ 1 2 3 4 มันก็จะเป็นคู่ตัวนี้ครับ นี่เขาเรียกว่า104มันจะมี104กับ106นะฮะ ล้อหน้าดุมเล็กส่วนใหญ่จะเป็น106ถ้าล้อหลังส่วนใหญ่จะเป็น104โอเคนี่ก็1 2 3 4ครับ จับคู่กัน รูเราก็เลือกรูบนนะรูบน รูคว่ำไปข้างล่างก็คือ มันจะเป็นของอีกฝั่งหนึ่ง ก็หมุนไปนะครับ 1 2 3 4 คู่กัน โอเคครับ เมื่อฝั่งนี้รอบแล้ว เราก็พลิกขึ้นนะครับ พลิกอีกฝั่ง ปึ๊บ เสร็จเมื่อกี้เราวนซี่ลวดเราก็ต้องวนกลับ ไปทางซ้ายให้หมดเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าล่างว่าบน เพราะไม่งั้น เวลาเราร้อยไปแล้วมันไอตัวที่ข้างล่างมันจะติดครับ แล้วเราจะ เอามาร้อยไม่ได้ โอเค คราวนี้เราจะเริ่มตรงไหนก็ได้ครับ จากคู่ นะฮะ เหมือนกันครับ คู่4 1 2 3 4ครับ คู่4เหมือนกัน 1 2 3 4ครับ คู่เดียวกัน คือเอาล่างกับบนจะเป็นคู่กันนะ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ แบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้ยังหย่อนอยู่ เราก็ต้องมาตั้งให้มันตึงด้วยแท่นตั้งนะครับ
เบื่อว่ะ มันน่าจะเป็นเลขท้าย
สี่อันเหมือนเดิมเนาะ
แล้วก็เพิ่มข้างหน้า อันนี้
พี่อ้อไง
ว่าเลขหน้าสามตัว
ไม่เหมือนคำว่าข้างหน้าน่ะ
เนี่ยข้างหน้าสามตัวแต่ข้างหลังไม่ตรงไม่เป็นไร
เอ อ เออก็ได้
อ๋อแต่ข้างนี้เลขท้ายสามตัว
เออข้างหลังสามตัวข้างหน้าไม่ตรงไม่เป็นไร
เลขท้ายสามตัวได้
เออ จัดไป โดนไหมสักอันนะ มีแววจะโดนไหม ตัวบน
ของรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม
ไม่มี
อันดับเราจะเริ่มนะครับก็คือ
ทั่วไปหวยใต้ดิน
เราเน้นเลยเริ่มจาก ตรงรูซี่ลวดเหมือนเดิมนะครับ
ตาย
คือ4เส้น แล้วเราก็จะมาจับฝั่งตรงข้าม4เส้นนะครับ เพื่อให้มัน ดึง balance กันนะครับ
ก็นั่นไงหน้าหลังแล้วแหละก็นั่นแหละสามตัวล่างเวลาซื้อหวยใต้ดินอะ
หวยใต้ดินอ่ะ
เออ
อันไหนสามตัวล่าง
สามตัวล่างก็นั่นไงนี่
อ๋อสามตัวล่าง เฮ้ยมันใต้ดินก็ต้องถูกหมดเลยดิ เออ โต๊ดก็ได้ใช่ไหม อ๋อสามตัวล่างนี่คือสามตัวหน้าหรือสามตัวท้ายก็ได้ใช่ไหม แต่สองแล้วสองตัวล่างนี่คือ นี่ใต้ดินดิ ตัวล่างแล้วสองตัวบนอ่ะ ตัวบนก็37อ๋อ
นี่นะครับเราจะจับ อันนี้เป็นรูซี่ลวด แล้วก็1 2 3 4นะครับ4เส้นนี้ พอเราขัน ฝั่งนี้แค่ตึงมือปุ๊บแล้วก็จะมาจับ
ถ้าเล่นไม่เป็นอ่ะเปลือง
ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นกำนี้นะครับ ตรงข้าม
เล่นเป็นก็ดีแล้วมันเปลือง จุดของความร้อนเร็ว
นะเมื่อเราได้ชุดนี้ อันนี้เราก็มา เป็นอย่างเงี้ยฮะรูกากบาทเราก็มาเริ่มจาก
นะแล้วก็ตรงจุดเลย
ชุดนี้
โอ้ยมันร้อนจริงๆอยากจะอยู่เปิดตู้เย็นอยู่ นะ ไม่เย็นหรอก แช่
ครับเมื่อฝั่งนี้เสร็จปุ๊บเราก็มองฝั่งตรงข้าม ฝั่งตรงข้ามก็คือกำนี้4เส้น ทำเหมือนกันครับ ต่อไปการตั้งการแกว่งของล้อนะครับ ก็คือ เราจะตั้งด้วยตัวนี้นะฮะ ถ้า เราไม่ต้องตั้งเข้าไปชิดมากนะครับเราดูก่อนหมุนดูก่อนว่า ฝั่งไหนที่มัน ชิดสุดอย่างตรงนี้นะฮะชิดสุดเราก็จะดึง ซี่ลวดฝั่งข้างนี้นะครับเพื่อให้มัน โยกออกไปฝั่งทางนู้นนะครับ หรือถ้ามันแบบตึงมากๆเราก็อย่าไปฝืนอัดนะครับ เราก็คลายฝั่งทางนี้ช่วยไป เพราะว่าถ้าเกิดเราไปอัดมากๆแล้วซี่ลวดมันจะ เกี่ยวมันจะรูดนะครับ คือถ้าอัดไม่ไหวเราก็คลายอีกฝั่งนึงช่วยไปนะฮะ แต่ไม่ต้องถึงกับก็คือเอาแค่พอประมาณก่อน นะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้พอมันห่างออกไปได้หน่อยนึงแล้วเราก็ ขยับช่วยไป ฟึบ เมื่อกี้นี้เราดึงฝั่งทางนู้นแล้วคราวนี้ เรามาตั้งฝั่งห่างนะครับเราดูฝั่งไหนนี่ฝั่งนี้ห่างสุดนะครับตอนแรกเราตั้งชิดเพื่อดึงให้มันห่าง แต่คราวนี้เราจะดึงฝั่งนี้เข้ามาเพื่อให้มันมาชิด ก็คือมันก็จะเหมือนอยู่ตรงข้ามกันนะ แต่ถ้ามันตึงมากๆเราอย่าไปอัดขันนะครับก็คือ เราไปคลายอีกฝั่งหนึ่งช่วยเอา อันนี้ฮะเริ่มขยับน้อยแล้ว คราวนี้ฝั่งไหนห่างเราก็อย่างตรงนี้ห่าง นี่นะครับ เราขันเข้าไป ค่อยๆขยับเข้าไปชิดเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันมีตรงไหนชนเราก็ดึงฝั่งตรงข้ามอย่างนี้ฮะ ตรงนี้มันแตะ ก็คือรอบอื่นมันห่างประมาณ 3-4 มิลแต่ตรงนี้มันแตะไว้นะครับเราก็ เดี๋ยวเราจะขันซี่ลวดฝั่ง ทางนี้นะฮะ เพื่อขยับมันออกมา ขยับมาออกมาหน่อยนะฮะ โอเค อันนี้มันก็จะ ห่างออกมาแล้วครับเราก็ขันเข้าไป ตรงไหนมันยังชิด นี่ฮะตรงนี้ชิดแล้วก็ขันฝั่งนี้ดึงออกมาอีก ถ้ามันตึงมากเราก็ เอานี่ครับมันจะมีเส้นหลวมอยู่ฮะ มันจะช่วยได้ คือตรงไหนมันหลวมมันก็จะ ไปชิดนะครับ เริ่มนิ่งแล้ว มันจะไม่ได้ 100% เป๊ะแล้วครับ แต่เราก็ ให้มันน้อยที่สุด มันจะไม่ได้ 100% เป๊ะนะครับ แต่เราก็จะทำให้มันได้ให้มันน้อยที่สุดนะฮะ ก็คงของผมที่ผมทำก็คงดูแล้วไม่เกิน1 มิลครับ ความสาย อย่างงี้ฮะ ฝั่งนี้ห่าง เราก็มาขันที่ลวดฝั่งตรงข้าม ฝั่งนี้ชิดนะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามครับ ต่อไปเราก็มาปรับล้อโยนนะครับ คือ ล้อโยนขึ้นโยนลงนะครับ เขาเรียกล้อโยน แล้วก็ปรับตัวนี้ครับ กะว่าให้แค่แตะนะฮะ แล้วก็หมุนล้อดู นี่ครับ มันจะมีส่วนที่มันชนอยู่ ก็คือว่าซี่ลวดแถวๆเนี้ยมันอาจจะหย่อน แล้วก็ มันก็เลยโยนลงมานะครับ เราก็อัดเข้าไป เนี่ยครับ หย่อนจริงๆด้วย แต่ถ้ามันตึงมากๆไม่ไหวนะครับ อัดเข้าไม่ไหวแล้ว เราก็ ไปคลายฝั่งตรงข้ามช่วยนะครับ ล้อมันก็จะขยับมาทางนี้ทางนู้นมันก็จะ ห่างขึ้น นี่อีกนิดนึง
เขาให้ ลูกค้าเอามาให้
เนี่ยครับ จะไม่แตะละ มันก็ คือมันจะ นิ่งๆอะครับ แต่ถ้าทางไหนห่างเราก็คลายออกนะครับ เพื่อให้มันขยับลงมา
บางทียังจะติดไม่ถึงเลย
มามันซ้อนอยู่ไงมันมีกางเกงซ้อนอยู่
คราวนี้เราก็ พอเราได้ล้อไม่โยนแล้วคราวนี้เราก็มาปรับ เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาอีกรอบนึง
เก้า
สุดท้ายเราก็เช็คความตึงของซี่ลวดทุกเส้นนะครับ ถ้าเส้นไหนหย่อนเราก็ขันเข้าไปแค่ให้ตึง ไม่ต้องอัดมากนะครับ เพราะว่าจะทำให้ศูนย์ที่เราตั้งไว้มันเสียไปอีก โอเคเรียบร้อยครับ นะฮะ โอเคครับ เรียบร้อย อันนี้คือการขึ้นซี่ลวดนะครับ อย่าลืมกด ติดตามกด ไลค์หรือว่ากดแชร์ใน Facebook ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ครับสวัสดีครับ
แก้